สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ ผมนายแพทย์อนุวัฒน์วรภาพันธ์นะครับ แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูนะครับ สำหรับวันนี้เรื่องที่เราจะมาคุยกันนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการออกกำลังกายนะครับ เนื่องจากปัจจุบันในการออกกำลังกายก็เป็นที่นิยมนะครับ และก็มีความสำคัญในการสร้างเสริมสุขภาพนะครับของพวกเราทุกคน ทีนี้เวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยในบางครั้งเนี่ยเราก็อาจจะมีการออกกำลังกายที่เพิ่มความหนักนะครับ ที่มันรวดเร็วหรือเพิ่มความหนักที่มันรุนแรงนะครับ มากขึ้น เกินที่ร่างกายจะรับไหวเนี่ยมันก็จะเกิดภาวะอาการปวดกล้ามเนื้อนะครับ จากการออกกำลังกายได้นะครับ ซึ่งการปวดกล้ามเนื้อจากการออกกำลังกายเนี่ยถ้าเกิดจากการเพิ่มความหนักที่รวดเร็วและรุนแรงมากเกินไปเนี่ยเราก็จะเรียกภาวะนี้ว่าภาวะ Delayed onset muscle soreness นะครับหรือมีการปวดกล้ามเนื้อนะครับ แต่ไม่ได้เกิดฉับพลันทันทีในวันที่ออกกำลังกายนะครับ โดยส่วนใหญ่ภาวะนี้ก็จะเกิดหลังจากที่ออกกำลังกายไปแล้วนะครับ ประมาณ ยี่สิบสี่ถึงเจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะครับ หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าวันแรกที่เราออกกำลังกายเนี่ย ถ้าเรามีการเพิ่มความหนักนะครับ ในการออกกำลังกายเนี่ย โดยที่ร่างกายเราเริ่มที่จะรับไม่ไหวเนี่ย วันถัดมานะครับ หรือคืนนั้นออกกำลังกายเนี่ย บางทีเราอาจจะรู้สึกแค่เพลียๆนะครับ รู้สึกแค่ไม่สุขสบาย แต่ไม่เกิดอาการเจ็บ แต่เมื่อครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หรือประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมง ไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงเนี่ย อาการเพลียนะครับ ก็จะรู้สึกว่ามันเด่นชัดขึ้น แล้วก็จะมีอาการปวดกล้ามเนื้อ โดยส่วนใหญ่ก็จะปวดทั่วๆร่างกายเลยนะครับ หรืออาจจะปวดเด่นบริเวณกล้ามเนื้อส่วนที่เราใช้ออกกำลังกายก่อนหน้านี้นะครับ บางท่านอาจจะมีอาการตึงนะครับ ขยับข้อไม่ไหวนะครับ หรือขยับได้น้อยลง บางท่านก็เป็นรุนแรงถึงขั้นบวมแดงร้อนอักเสบนะครับ แล้วก็ทำให้รู้สึกอ่อนแรงหรือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อลดลงนะครับ ซึ่งอาการเหล่านี้จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีอาการที่รุนแรงนะครับ โดยส่วนใหญ่ แล้วก็ไม่ได้เป็นนานนะครับ ถ้าเรามีการพักมีการดูแลอย่างถูกวิธีไม่กระตุ้นให้เกิดการปวดในการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อเพิ่มเนี่ยอาการเหล่านี้ก็จะหายไปในระยะเวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ไม่เกินนี้นะครับ ทีนี้สาเหตุเนี่ยส่วนใหญ่นะครับก็เกิดจากการที่ ไม่เคยออกกำลังกายนะครับ แล้วก็มาเริ่มออกกำลังกาย แต่เริ่มออกกำลังกายแล้วเริ่มหนักไป เริ่มแรงไปนะครับ หรือทำเร็วไปนะครับ หรือในกลุ่มคนที่เคยออกกำลังกายเป็นประจำแต่หยุดไปช่วงนึง เช่นสามเดือนนี้หกเดือนเนี้ยไม่ว่างเลยไม่ได้ออกกำลังกายเลย พอกลับมาออกกำลังกายใหม่ก็ปรากฏว่า ออกกำลังกายเท่าเดิมเลยนะครับ ไม่ได้เริ่มแต่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปก็จะมีอาการเป็นมากขึ้นนะครับ หรือกลุ่มที่ไม่ได้มีการ warm up หรือ cool down ดีๆนะครับ ไม่มีการเตรียมพร้อมก่อนออกกำลังกาย ไม่มีการอุ่นเครื่องก่อน หรือแม้มีการอุ่นเครื่องก่อนออกกำลังกาย แต่ว่าไม่มีการ cool down หรือค่อยๆผ่อนลงนะครับ ก็จะสามารถเกิด delay onset muscle soreness ตัวนี้ได้นะครับ หรือแม้แต่คนที่เคยออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้ว ไม่ได้พักไม่ได้หยุดเลย แต่วันหนึ่งอยากจะเล่นเครื่องใหม่ๆ หรืออยากจะเพิ่มน้ำหนักเยอะๆนะครับ โดยที่ร่างกายรับไม่ไหวเนี่ย ก็จะเกิดภาวะนี้เกิดขึ้นได้นะครับ ซึ่งภาวะนี้มันจะเกิดการบาดเจ็บเล็กๆในใหญ่ของกล้ามเนื้อ ในเซลล์ของกล้ามเนื้อนะครับ แต่โดยปกติการบาดเจ็บนี้ร่างกายมันจะค่อยๆซ่อมแซมตัวเองได้นะครับ ถ้าเราไม่ได้มีสิ่งกระตุ้นให้เกิดการบาดเจ็บมากขึ้นเนาะ ทีนี้วิธีการป้องกันนะครับ ก็แน่นอนเวลาที่เราไม่ได้ออกกำลังกายนานๆนะครับ อยากจะออกกำลังกายใหม่ๆหรือคนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลยจะนำการออกกำลังกายนี่ก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ เริ่มช้าๆ เริ่มด้วยน้ำหนักต่ำๆ แล้วค่อยๆเพิ่มเวลานะครับ แล้วค่อยๆเพิ่มน้ำหนักช้าๆนะครับ โดยปกติเนี่ยเราก็แนะนำเนี่ยเวลาเพิ่มน้ำหนักเนี่ยก็จะเพิ่มสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับ ถ้าเราเพิ่มไม่เกินนี้โอกาสที่จะเกิดภาวะ Delayed onset muscle soreness เนี่ยก็น้อยลงนะครับ สอง มีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ ก่อนการออกกำลังกายนะครับ ไม่ว่าเป็น static stretching dynamic stretching นะครับ ขอให้มีการยืดเหยียดเพื่อเตรียมกล้ามเนื้อให้พร้อมก่อนที่เราจะใช้งานนี้ก็จะช่วยป้องกันได้ รวมทั้งการมีการคูลดาวน์นะครับ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อหลังการออกกำลังกายในการค่อยๆลดความหนักของการออกกำลังกายลงช้าๆเนี่ยก็ช่วยป้องกันภาวะนี้เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ อีกการหนึ่งที่สำคัญก็คือ hydration นะครับ หรือน้ำนี่ต้องเพียงพอนะครับ มีงานวิจัยสนับสนุนว่าถ้าเกิดเราได้รับน้ำเพียงพอแล้วนะครับ รวมทั้งอาจจะต้องเสริมด้วยเกลือแร่ด้วยสำหรับคนที่ออกกำลังกายเป็นระยะเวลานานนะครับ ถ้าน้ำและเกลือแร่เพียงพอแล้วเนี่ยก็จะทำให้เกิดภาวะ Delayed onset muscle soreness เนี่ยได้น้อยลงนะครับ หรือป้องกันไม่เกิดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดภาวะนี้แล้วแหละสิ่งที่ควรจะทำนะครับ หนึ่งก็คงต้องพักการออกกำลังกายก่อนนะครับ แต่อาจจะไม่ต้องพักถึงขนาดว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ออกกำลังกายเลยนะครับ ก็คือพักผ่อน ให้มากขึ้น แล้วก็ออกกำลังกายให้น้อยลงนะครับ บางเทคนิคเขาบอกว่าจริงๆปรับเรื่องการออกกำลังกายมาเป็นลักษณะเป็น light exercise เช่นจากที่เราเคยวิ่งหนักๆนะครับ เมื่อเกิดภาวะนี้เราจะเหลือแค่เดินออกกำลังกายสบายๆเบาๆ หรือเน้นยืดเหยียดกล้ามเนื้อเน้นการฝึกโยคะมาช่วยตอนนี้ก็ช่วยทำให้ภาวะ Delayed onset muscle soreness เนี่ยหายไวขึ้นนะครับ แล้วก็อาการปวด จากที่กล้ามเนื้ออักเสบเนี่ยก็ดีขึ้นในเร็ววันนะครับ สอง เมื่อเกิดภาวะนี้ใช้ลักษณะของการประคบเย็นนะครับ หรือ ice pack การแช่ในน้ำเย็นหรือ ice bath นะครับ เช่นแช่ในน้ำอุณหภูมิ สิบห้า องศานะครับ เป็นระยะเวลา สิบถึงสิบห้า นาที ก็จะช่วยรักษาภาวะ Delayed onset muscle soreness ได้นะครับ ไม่ให้เป็นมากขึ้นนะครับ หรือว่าจะใช้การนวดยืดนะครับ เพื่อผ่อนคลายนะครับ กระตุ้นการไหลเวียนเลือด ทำให้กล้ามเนื้อคลายออกเนี่ย ก็จะใช้ช่วยลดอาการ Delayed onset muscle soreness ได้นะครับ หรือบางครั้งอาจจะปรึกษานักกายภาพบำบัดนะครับ แพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู เราก็จะมีเครื่องมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเลเซอร์นะครับ ที่จะช่วยลดอาการอักเสบนะครับ กระตุ้น อาการบาดเจ็บให้รักษาตัวเองได้ไวขึ้นนะครับ หรือว่าจะเป็นการติดกระตุ้นไฟฟ้าอ่อนๆนะครับ ให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย ลดอาการปวดนะครับของกล้ามเนื้อได้นะครับ รวมทั้งการใช้การนวดยืดจากมือของนักกายภาพบำบัดเองนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะช่วยลด นะครับ อาการปวดจากภาวะ Delayed onset muscle soreness ได้หลังจากท่านมีอาการเหล่านี้แล้วนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็โดยสรุปภาวะนี้ไม่ได้น่ากลัวนะครับ อาจเกิดขึ้นได้กับทุกท่านที่ทำการออกกำลังกายนะครับ ที่เพิ่มความหนักมากเกินไปหรือ ทำการออกกำลังกายในการขยับที่ไวเกินไปนะครับ แต่เมื่อเกิดภาวะนี้ถ้าเรารู้วิธีรักษานะครับ ท่านก็จะสามารถกลับไปออกกำลังกายได้อย่างปกตินะครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดท่านลองรักษาด้วยตัวเองแล้วนะครับ ภายในหนึ่งสัปดาห์อาการไม่ดีขึ้น แล้วมีอาการปวดจนรบกวนการทำกิจวัตรประจำวันของท่าน หรือทำให้ท่านไม่สามารถกลับไปออกกำลังกายใหม่ได้ ก็ควรจะปรึกษาแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดเพื่อหาวิธีการรักษาที่ถูกต้องเหมาะสมต่อไปครับผม ก็สุดท้ายนี้หมอก็ฝากทุกท่านว่าออกกำลังกายเป็นสิ่งที่ดีครับ ช่วยส่งเสริมสุขภาพนะครับ แต่ถ้าออกกำลังกายโดยการใช้ความหนักมากเกินไปนะครับ หรือเวลาในการออกกำลังกายมากเกินไป เกินกว่าที่ร่างกายของท่านจะรับไหว ก็อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้นะครับ เพราะฉะนั้นออกกำลังกายแต่พอเหมาะครับ จะทำให้สุขภาพร่างกายของท่านสมบูรณ์แข็งแรงตลอดไป ขอบคุณมากครับ